นาวินสิเทร่วมกันเลยเด้อครับผมเทลงนี่บ่ม จักน้ำจิ้มหยังล่ะนาวินเทร่วมกันเลยครับ คำแรกพี่น้องพันเขาแล้วใหญ่ๆเลยครับ เมี่ยงปลาเขาครับแต่งมาเขาพะนำมากินกับนาวินเด้อครับแซ่บๆบรรยากาศตอนแลงๆ คนครับต้นมะม่วงใหญ่ต้นหนึ่ง ข้างล่างก็เป็นหิมหวยเด้อพี่น้อง ครับหิมหวยพี่น้องเห็นบ่น้อเดี๋ยวนาวินสุให้เบิ่ง สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี อ้ายนาวินทุกคนทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับอ้ายนาวินอีกผู้เก่านะผมบรรยากาศตอนแลงๆบรรยากาศข้างหลังเป็นบรรยากาศให้หน้านาวินเด้อผมกะดึกแล้วค่ำแล้วกลับมากินข้าวแลงมื้อนี้เมนูมื้อนี้นาวินได้ เป็นเมนูเมี่ยงปลาทอดพี่น้องเอ้ยนี่ทอดกรอบๆนี่เมี่ยงปลาเด้อพี่น้องนี่ เมี่ยงปลานิลทอดกรอบๆตัวใหญ่ๆแล้วก็ได้ผักสลัดผักแก้ม อู้แมงไม้ลงพี่น้องแมงไม้เยอะแยะผักสลัดแล้วก็ ผักหอมปีแล้วก็ผักกาดห่อครับผมบ่ผักกาดห่อผักกาดอันนี้แหละครับผมปลานิลทอดตัวใหญ่ๆแล้วก็ เครื่องปรุงเพิ่นสิมีอันแรกสิมีข้าวปุ้นครับพี่น้องข้าวปุ้นแล้วก็น้ำน้ำจิ้มสองรสนะผมเดี๋ยว นาวินทำการเทน้ำจิ้มเด้อผมนาวินสิเทร่วมกันเลยเด้อครับผมเทลงนี่บ่ม จักน้ำจิ้มหยังล่ะนาวินเทร่วมกันเลยครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็อันนี้นาวินสิเทร่วมกันเลยเด้อครับ ผมสมกันไปเลย เนี่ยผมพี่น้องครับนาวินสมกันเป็นแนวนี้เลยนะครับผม แล้วก็ แนวขาดบ่ได้คือเก่าครับพี่น้อง ข้าวเหนียวคือเก่าครับผมมื้อนี้เมนูเด็ดเฮา แล้วก็ <coughs> มีข้าวปุ้นเสียงรถนำทางเด้อผมเดี๋ยวข้าวปุ้นนาวินสิเทไว้นี่นะสิเหลื่อมไฟเด้อผมข้าวปุ้นนาวินขอไว้ ไว้นี่แล้วผมนาวินขอไว้ทางล่างก็ได้เด้อครับผมมาครับพี่น้องเอามากินกับนาวินนะครับคำแรก สิห่อใส่ผักสลัดเด้อครับผม นี่ สลัดงามๆเลย ข้าวปลาใส่ กะ เอาใส่เนาะส่วนเนาะ เอาตักใส่ส่วนพี่น้องครับ บุ้มโอ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ด เด็ดเด็ดเลย ใส่ข้าวปุ้นพี่น้องเลย พันคำแรกพี่น้องพันเขาแล้วใหญ่ๆเลยครับ เมี่ยงปลาเขาครับแต่งมาเขาพะนำมากินกับนาวินเด้อครับแซ่บๆบรรยากาศตอนแลงๆ อื้อหือ หน่อยข้างพี่น้อง อันนี้เลย กินแต่ปลากับแซ่บครับปลานิลทอดกรอบๆราดน้ำจิ้ม เออ อื้อหือ อืม ข้าวเหนียวขวมจิ้มพร้อมพี่น้อง แม่น้อยเพิ่นมาวนพี่น้อง ใส่ข้าวปุ้นลงไป ราดเลยพี่น้อง เอ้ย ใส่มือโรยเล็กน้อยนะครับพี่น้อง ปาดยังไงเด้อ บึ้มลง พันแล้วครับพี่น้อง อื้อหือ จ้ำข้าวเหนียวพร้อม พันเลยพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องเลย เอาแบบถุงก่อน ปึ๊บ นี่ ใส่ลงไปเลย คำใหญ่อะ ลองจิ้มพร้อมพี่น้อง อื้อหือ มื้อนี้มาช้าแหน่จักหน่อยครับน้องมาเดึกมื้อนี้ครับ อื้อหือ อืม ผักพี่น้องครับ ปลาใส่ข้าวปุ้นใส่ อืม อื้อหือ เนื้อปลาสิกรอบกรอบพี่น้องเอ้ย เนื้อปลากรอบนุ่มแซ่บครับ สิแซ่บแต่ว่าก็สิบ่แซ่บเท่าเผากับนึ่งแต่ว่า วินบอกไว้เลยว่าแซ่บอีหลีครับ แต่ว่าบ่แซ่บก็สิบ่แซ่บเท่านึ่งเนาะกับจี่เนาะแต่ว่าตัวนี้ทอดครับรสชาติอีกแบบครับ หือ มันเป็นใส่คำใหญ่ๆอืม เปิดปลานิลเรา ตำจิ้มราด นาวินว่าอยากตักน้ำจิ้มราดปานใดมันหาดปากนาวินนะครับผม พี่น้องได้ข้าวแลงกับหยังน้อครับ จิ้มเลยครับหางมัน กรอบ อืม แมวน้อยเพิ่นวนครับ มันกินละ มื้อนี้ฝนก็บ่ตกครับพี่น้อง บรรยากาศทางหลังนี่ให้หน้านี่ให้พ่อตัดข้าวแล้วครับผม ตัดข้าวให้ ตัดใบข้าวออกให้ข้าวให้ฮวงเพิ่นดีเพราะว่า ให้โป่งก้อนหญ้าให้ข้าวขึ้นก้อนหญ้า ทั้งหญ้าสิบ่หลายนะครับ เพิ่นตัดข้าวเพิ่นก็สิหว่านปุ๋ย ข้าวก็บ่ได้ถ่ายบรรยากาศเขียวๆกลางเว็นก็สิมืดจักหน่อยเด้อครับมื้อคืน เฮ้ยมันจะเฮ็ดงานค่ำครับมื้อ คุยได้แหละพี่น้องครับ อืม อืม พี่น้อง อืม อืม นาวินลงกระเทียมพี่น้องโรยลงน้ำจิ้มเลย อืม ปลาลงคนนี่พี่น้องครับอืม คนนี่นี่ โอ้คำใหญ่ อื้อหือ กระเทียมเจียวกรอบมากพี่น้องครับ ฮะ พี่นี่ใส่คำสุดท้ายเสียบๆเลยพี่น้องครับ ยิ้มแล้ว ใส่ปลาลงไปปุ๊บ ใส่ปลาใส่เข่า ตั้งจิ้มขึ้นมาส่วนใหญ่ๆ บึ้มนี่ โบ้ยม่วนเขา ว่าไม่กินเบอร์เกอร์พี่น้องครับ อือหือ แถมครับพี่น้อง เอาอิ่มแล้วครับผม แซ่บขอบคุณครับผม